คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยเป็นฉลามเนี่ยมันจะเป็นยังไง วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Maneater ครับ อีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่ามีความสยองขวัญมาก ใครนะครับที่เป็นแฟนหนัง ภาพยนตร์สยองขวัญพวกระทึกขวัญนะครับ เกี่ยวกับฉลามเนี่ย เกมนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ ส่วนมันจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่กับเจ้าฉลามขาวนะ ผมว่าใช่แหละ ไอตัวนี้มันคือฉลามขาว ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องฉลามด้วยนะคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย แต่ตัวนี้ดูดิเฮ้ย มันมีเหล็กติดด้านข้างด้วยอ่ะ เป็นฉมวกแน่เลย ตัวนี้น่าจะประวัติโชกโชน กัด อืม กัดเลย กัดเลย มันต้องไปไหนเนี่ย เขาบอกให้เราไปคิวฟิชกอร์นะครับ อ๋อ ฆ่าคนบนหาดเหรอ ไปดิ รออะไร อืม เริ่มจากอีกตัวนี้ก่อนเลย อืม ยางแตก อืม ตาย ตายฮะ ตายฮะ อืม ดำลงน้ำ ดำลงน้ำ อืม ตัด ตาย อืม โดดงับ โอ้โห อย่างโหด เชี่ยอย่างโหด มาดิ ปั๊ม โอ้โห ดีดไปนู่น ตายฮะ ขึ้นบกได้ไหม เฮ้ย ขึ้นบกได้ด้วย เชี่ย ฉลามเชี่ยอะไรวะ ขึ้นบกได้ด้วย อ่า ตาย คนบนหาด ลงน้ำก่อน ออกซิเจน ออกซิเจน อ่า มีออกซิเจนด้วย คนบนหาด เออ เจ๊อ้วนเยอะ วิ่งช้าเหรอ อืม โดดแดก แดก โดด แดก แดก อุ๊ย ออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมด ลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำเร็ว เดี๋ยวกูจะตาย กูจะตาย อืม เฮ้ย คนว่ายน้ำวะ ว่ายน้ำทำไม อืม ตายฮะ เรียบร้อยละ quest ผ่านละ อะไรต่อ อุ๊ย ไอ้นั่นมันน่าจะ อุ๊ย แกลลี่ ไปเรา อืม ไอ้พวก เอ้า อะไรอ่ะ เออ โอเค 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 ถอนเข้าไป ดับน้ำ อุ๊ย มันจะยิงเรา ไอ้พวกเวรนี่ มาดิ อืม กัด ตาย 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 หมุน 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 โอ้โห ยิงกว่าจระเข้ ขอกินคนก่อน เอ้ย ยิงอะไร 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 ตี มาหา ตี พังสิ พัง พัง กูจะตาย จะตาย จบ โอ้ โอ้ หนีก่อน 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 เจ็บ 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 นักประดาน้ำ ยิงอะไรเยอะแยะเราตาย หืม มาดิมาดิใครอีกใคร หายอีกอืมระเบิดอืมกัด ตายห่าหมดอืมอืมอืม อืมตัดตายห่าหมดระเบิดเรือพังอือวินาศสันตโล มามีไหม แดกโคลนก่อนเลยว่ายน้ำเล่นอะไรเยอะแยะ พังเรือ ตีตีให้มันพังให้มันพังคุณผู้ชม ตีให้มันพัง อืมนักประดาน้ำละ ตายห่าหมุนหมุนหมุนงำหัว งำหัวไปเลย อืมอืมพังสิ โดด โดดเพื่อแดกโดดเพื่อแดกโดดเพื่อแดกได้ไหม มันติดอะไรวะอืมได้แล้ว ตายตายตาย ตี อ๋อ เฮ้ยมีตัวอยู่ในน้ำงำ ขึ้นขึ้นบนบนขึ้นบนบน ฟาดหาง พังสักทีเรือพังสักทีดิเฮ้ยใครตกน้ำมะ ใครตกน้ำเมื่อกี้ใครตกน้ำ มีคน อะไร ตาย คนขับเรือก็ ไม่เว้นอืมเฮ้ยมาอีกแล้ว ยิงอะไรเยอะแยะเราโอ้ย เราต้องโจมตีเรือก่อนนะหางฟาดหางฟาด อืมงับได้คนหนึ่งงับได้คนหนึ่ง ตายใครอยู่ในน้ำวะ อยู่ในน้ำเหรอ อืมโอ้ยเชี่ยเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยตาลาย มาสิ งับเข้าไปอืมตาย ตายอืม ชน ตีตี โดดงับโดดงับได้ไหมโดดงับโดดงับไม่ได้โดดงับ งับสิอืมงับได้แล้ว มาอยู่ไหน อืมงับ งับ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 โอ้โหผู้ชมขอโทษนะอาจจะตาลายนิดนึง อืมอืมอืม Hunter diving Hunter diving โดดขึ้นไป ปั๊บปั๊บปั๊บพังสักทีดีเรือเนี่ย พังสักทีเซ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย งับเข้าไป ตายเฮ้ยอะไร โอ้โหอะไรนะ อุ้ย scary scary มาต้องสู้กับมึงใช่ไหม
Got us some dinner coming, boys.
โอ้โหอุ้ย อุ้ย
Let's get her up on deck, huh?
เอ้า มึงฆ่ากู เหรอ
On board the Cajun Queen,
เชื่ออะไรเนี่ ย
Scary Pete looks over the catch of the day.
เฮ้ยผู้ชมมันจับเรามาว่ะ มึงทำอะไรกับกู
Yeah,
โอ้ยนี่ ฉมวก
it's my daddy's iron, all right.
โอ้ฉมวกพ่อเขานะ
This ain't the shark.
จะทำอะไร
Not the one I was looking for.
เออ
How do you know?
จะดูอะไร
How I know? Not big enough.
เฮ้ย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 
This look like a mega to you?
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะอุ้ยฉันมึงอือหือไอ้พวกมนุษย์ เร็วซามจริง
Oh, oh, looky here.
เร็วซามมากอุ้ยอือหือคุณผู้ชม
She's off
ดูดิ
Hello! <laughs> How your mama and them?
โอ้โห โอ้ย
Whoa! But why'd you do that?
เชี่ย
So I can identify her.
อะไรวะเนี่ย
Next time I see her, when I spear her.
เฮ้ยครั้งหน้าที่ฉันเจอแก มันจะเฮ้ยเฮ้ยเอากลับมาเลยกลับมาอืมแขนขาดไปเลย เรียบร้อย เป็นไง ล่ะ
The tiny pup responds with an instinct for survival.
โหด ร้าย โหดร้ายดีเนี่ย มันเจอแบบนี้แหละ
Go.
เอา ปิดกล้องไปสิวะ <laughs> โดนด่านะครับอ่ากดสคริปต์ไปนะคุณผู้ชม เฮ้ยมือเมื่อกี้ ตกมาพร้อมกับฉลามตัวน้อย อย่าบอกนะว่าเฮ้ย เราต้องเล่นเป็นฉลามตัวน้อยกันเหรอ อันดับแรกกินมือก่อนเลย มือเมื่อกี้ที่ได้ มา
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh,
เฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหแม่เราโดนฆ่าเมื่อกี้เราเล่นเป็นแม่เขานะ
it forsakes its natural prey
โอ้โหแม่เราโดนฆ่าว่ะ
in a deadly single-minded search for the most dangerous.
ผมไม่ได้เปิดซับไตเติลนะ ผมก็เลย <laughs> ไม่ค่อยได้อ่านอะไรเยอะนะขออภัยไปด้วย มาเล่นเอาสนุกสนุกนะคุณผู้ชม แต่ก็ประมาณว่าเอ่อไอคนเมื่อกี้คือคนที่ฆ่าแม่เรานะครับก็คือนักล่าฉลามนั่นเอง ดูดิโอ้โหมันทำกับฉลามน้อยได้ไงดูดิรอยแผลเต็มตัวเลย ไม่เป็นไรฮะ นี่คืออะไร อ๋อ เก็บแต้มเก็บแต้ม
Remember, when planning a cemetery, try to avoid high-risk coastal areas.
เฮ้ยเหมือนเป็นสุสานเลยวะที่เนี่ย ใช่ไหม โอ้เต่าเหรอ เต่าอยู่นู่นเขาให้เราไปนู่นนะ ต้องว่ายไปทางไหนอ่ะเฮ้ย เปิดเปิด กินได้ไหม กินอืมอืม ไปไปนู่นได้ไงอ่ะ ไปทางนี้เหรอ มันไกลขึ้นเรื่อยๆเลยวะ อ๋อ catfish ปลาดุกนะปลาดุก เต่าเต่าเต่า ดำน้ำดำน้ำนี่เราอยู่น้ำกร่อยแน่เลย เพราะว่าไอ้ฉลามขาวมันสามารถอาศัยได้อยู่ ทั้งน้ำจืด ผมพูดอะไรวะ <laughs> คือเอาง่ายๆคือมันอาศัยได้สามน้ำเลยนะครับน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็ม คือมันเป็นปลาที่แบบถึกทนมากอันนี้อะไรวะ catfish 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 เฮ้ยหรือว่า ถ้ำเราเหรอ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะดำน้ำดำไปดิ อุ้ยยังสวยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
The bull retreats.
To the grotto for refuge.
โอ้ Tiger Body นะครับ New Evolution ล่างเสือนั่นเอง โอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย กดไออ่ะ อุ้ย โอ้ยใส่เข้าไปเหรอ อ๋อ ไม่ใส่อ่ะ มันคือ skin เหรอ ไม่ใช่วะหรือไม่ใช่ skin มันคือ skin แล้วเปล่าใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ skin เนี่ย passive มันเพิ่ม fast อ่านะครับ เอ่อ mineral มันเพิ่ม status status อะไร status นั่นแหละ โอ้ยพูดลิ้น คงลิ้นพันกันหมด อ๋อนี่คือปลานะครับ achievement ต่างๆ โอเค ก็ภารกิจนะฮะ อ๋อ
The overhunting of Fawtick's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the Alligator.
ปลาดุกปลาดุก โอเค ไปฮะ อือหือ achievement union โอเค อุ้ย กด R มี perk นะ เป็นโซน่า ไปครับคุณผู้ชม ออกไปด้านนอกดีกว่า เรามีภารกิจนะ คือต้อง ให้พวกปลาพวกนี้ต่างๆนานา อุ้ย น่าสนใจ ควบอยู่ไอ้เช่น อืม ไหน ดูดิ กิน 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 โอ้โห ฉลาม ฉลามขาวเป็นฉลามแดงไปแล้วตอนนี้ เฮ้ย อ๋อ เราเก็บจากไอ้พวกนี้นะครับไป อุ๊ย ทำไมตัวนั้นมัน โอเค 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 ไม่ต้องสอนละ เอ๊ะ อุ๊ย เชี่ย ตัวอะไร ตัวอะไร มาดิ กลับไหมล่ะ สู้กันไหมล่ะ สู้กันไหมล่ะ สู้ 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 สู้กันไหม สู้กันไหม อืม ตายไหม ตายยังอ่ะ ตายยัง ดำดิ มองไม่เห็น อืม ตาย ตาย ตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่ทันได้มองด้วยผู้ชม เฮ้ย เก็บป้ายก่อน เออ
I have one of those new
โอเค ปลดล็อกพื้นที่ใหม่นะ
Let me tell you, those things.
Are just a magnet for hair.
เออ เราต้องทำอะไรต่อ ทำตามภารกิจเหรอ เอาปลาดุกก่อน จะกินปลาดุก อืม โอ้ย ปลาเชี่ยนี่ มาดิ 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 มาเด้ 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 วิ่งหนีโอ้ย อืม อยู่ไหน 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 มาดิ ไฟปลา ไฟปลา เวลห้า ไฟปลา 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 เลือดสาดเต็มน้ำเลย เฮ้ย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  ไฟปลา ไฟปลา ไฟ ไฟปลา มันล็อก อืม ไปหนึ่งโอ้ย มาดิ จู่โจมเหรอ จู่โจมเหรอ จู่โจมเล่นที่เผลอเหรอ เล่นที่เผลอเหรอไอ้ มันคือปลาอะไรวะคุณผู้ชม
The shark is
แป๊บนึงนะ ผมมองไม่เห็นมันวะ
forcing it to
ถึงว่าไอ้เหี้ยอะไรเยอะแยะล่ะ
different choices moving forward.
โอ้ย กัดกัด มาดิ มาดิ มันงับเลยไม่ได้นะ กัดลูกมันได้ไหม อืม มาดิ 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 โอ้ย เยอะแยะวุ่นวายไปหมด อะไรวะเนี่ย กี่ตัวเนี่ย กี่ตัววะ มึงมีกี่ตัว มึงมีกี่ตัว
It's a freshwater fish commonly
โอเค เราปลดล็อกแล้ว
Great Lakes.
ทำภารกิจสำเร็จ อุ้ยเชี่ยจระเข้
No idea.
เชี่ยจระเข้ เฮ้ย เชี่ยไปแล้วกูไปแล้ว จระเข้ ผู้ชมจระเข้ นี่อะไรอ่ะ พังเหรอ พังไปทำไมอ่ะ แล้วพังไปทำไมอ่ะ เพื่ออะไร อืม เลือดก็ไม่พอด้วย เราฮิวเลือดยังไงอ่ะ กินสัตว์เหรอ กินเต่าได้ไหม กินเต่าเพื่อฮิวเลือด เออ กินเต่าได้ กินเต่าได้ ไม่แยะ อืม กิน อืม กิน กินเพื่อฮิวเลือด มาดิ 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 อยู่ไหน ตายแล้วหรือเปล่า โอ้ตายแล้ว กินเต่า กินเต่า อืม จระเข้ จระเข้เหรอ เวลแปดเหรอ มาดิ อุ้ย เหี้ย หูแรงอีสัตว์ ไปก่อนละ ผมไม่อยู่ละ ไม่อยู่ละพี่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ครับ ขอโทษครับ ผมไม่ยุ่งแล้วครับ งำ งำ มีใคร อืม กินกิน โอ้ กราฟิกสวยนะคุณผู้ชม งำ งำ ดูดิเรามีอะไรพื้นที่ที่ไหนต้องไปบ้าง อืม เมื่อกี้เรา อยู่ตรงนี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะผู้ชม ถ้าเราไปทำภารกิจฆ่าไอปลา ลืมชื่อไปแล้ว เขาเรียกอะไรปลาอะไร เออเอาไปว่าไอตัวนั้นแหละผู้ชม <laughs> ผมชี้เมื่อกี้แหละ เมื่อกี้มีแคปเปอร์ เออ หิวเลือดหิวเลือด แล้วไปทางไหนอะ ตรงไปเลี้ยวขวานะครับ เนาะว่ายไม่ไป โอ้โซน่าโซน่าตูง กินกินกิน กิน
Depending on its mood, a shark can be slow and cunning or quick and terrifying.
อืมงำ ไหนดูดิ อืมปลาดุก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  แคปเปอร์นี่ปลาปลาหมอหรือเปล่า อุ้ยเหี้ยจระเข้ เชี่ยจระเข้ อือ อือ ไปทางไหนอะจระเข้ไม่สึกอยู่นี่ เออ นี่คืออะไรอะ โอ้ ไปไม่ค่อยไปเลยกูเนี่ย เออ เออ เหนื่อยแล้วนะ ผู้ชมอันนี้นี่มันคืออะไรอะ ของสมบัติเหรออุ้ยน่าสนนะ อยู่แถวนี้เหรอ หรือเปล่า อันนี้ไงนี่ไงกล่องนี่ไง ใช่ไหม อุ้ยได้ของด้วยอืมรวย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 
Broad dietary proclivities.
รวยรวยรวย โอ้ยปลาดุกเหรอ เราต้องทำอะไร เอาปิดโอ้ ได้เลยมันอยู่ไหนก่อนไหนปลาดุกอ่ะ นี่เหรอ โอเคตรงไปแล้ว ไปคุณผู้ชมเราไปล่าปลาดุกกันดีกว่า อืม ดูน้ำนี่ดีมันน้ำกร่อยใช่ไหมสวยอ่ะคุณผู้ชม อย่ามายุ่งกับนายนะเอ้ยอย่ามาเล่นกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันขอตัวก่อน ฉันขอตัวก่อนเฮ้ยอย่าไปว่ายไม่ออกอ่ะ อย่ามาเอ้ยเดี๋ยวมึงรอกูก่อนมึงรอกูก่อน ห้าวนะเดี๋ยวมึงรอกูก่อน เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอยู่ด้านบนเหรอ ไหนดูดีโอ้ขึ้นยังไงอ่ะ โอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะมันสูงเกินอ่ะ มันต้องจำหรือเปล่า ไปดิ อืมว่ายขึ้นไปอืมจำขึ้นไปไม่ถึงตัวเล็กอยู่ ตัวยังเล็กอยู่ไม่ไหว ไหนไปไหนอ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่ตรงนี้ตรงนี้ ไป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  อื ถึงหรือยังนะ โอเคด้านโอ้โห อะไรวะนะ ชิจระเข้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  มึงบ้าหรือเปล่าจระเข้ กินมึงหรอโอ้ยเชี่ยอย่ายุ่งกับกูไอ้ชิไทยไอ้ที่ถิ่นจระเข้ชิบหาย อืมแม่งไปกินปลาดุกก่อน กินปลาดุกก่อน แม่งจระเข้เยอะ ปลาดุกอืมจระเข้เยอะเยอะ ได้ยินเสียงจระเข้ไหมคุณผู้ชม นั่นน่ะไอ้จระเข้นั่นน่ะ เราจะทำยังไงกับมันดีนะ กินปลาดุกก่อนแล้วกัน กินปลาดุกก่อน อืม <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมมันอยู่นั่นน่ะ ดูดิมันมาแล้วมาแล้ว เราต้องสู้ละผมว่าเราต้องสู้มันละ นี่มันเรือแบบมันนี้นี่ว่า กินปลาดุกก่อน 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 กินปลาดุก กินปลาดุก ภารกิจกินปลาดุกอืมเคลียร์ปลาดุกนะครับ เคลียร์ปลาดุกให้หมดอันนี้อะไรอ่ะ หอยเหรอ อ๋อก้อนเนื้อนะ จระเข้จระเข้ อืมไม่สนเราหรอกเนาะ ไม่สนเราหรอกเนาะ อืมขออีกผู้เชี่ยมันอยู่ตรงนี้ ขอปลาดุกหน่อยได้ไหม ปลาดุกอีกสี่ตัว ปลาดุกอีกสี่ตัวเอง นะพี่จระเข้นะ นะปลาดุกอีกสี่ตัว ไปแล้วกูว่ายสวนอ่ะเหี้ยอ้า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  เออปลาดุกอีกสี่ตัวปลาดุกสี่ตัวปลาดุกสี่ตัวขอปลาดุกสี่ตัว ขอปลาดุกสี่ตัวเองสี่ตัวสี่ตัว ปลาดุกสี่ตัวได้ไหมปลาดุกสี่ตัว อย่ายุ่งเออขอโทษครับ <laughs> จระเข้ยังรอก่อนเถอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวมึงรอก่อน เดี๋ยวมึงรอก่อนขโมยปลาดุกมึงก่อน ขโมยปลาดุก ขโมยปลาดุกอืมตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว ขอแค่ตัวเดียว
The overhunting of Arctic's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the Alligator.
ตัวเดียวอื ม มาละ ตัวใหญ่ขึ้นละ ตัวใหญ่ขึ้น ละ เวลเวลสามแล้วมาดิ อืมอยู่ไหน อยู่ไหน กูแดกหมดทุกตัวมาดิ มามึงอยู่ไหน จระคงจระเข้หายไปไหนหมดแล้ววะ เอ้ยทอมซ่าน้องอืม อืมแดกหมดไม่สนลูกใครมาดิ เราไปล่าจระเข้ดีกว่าคุณผู้ชม ก่อนจบคลิปนะครับ ไปฮะว่ายชิวๆไประหว่างนี้เราไปทางไหนไปทางนี้หรือเปล่าโอ้ยบูทช้าเหลือเกินอืมไปทางนู้นนะไปนะเรื่อยๆเอออืมระหว่างทางก็งับโชว์ไปหนึ่งทีอุ้ยกัดเหรอกัดเหรอมาดิมาดิสู้ปะสู้ปะเวลหนึ่งอย่ามาซ่าเนาะเวลหนึ่งอย่ามาซ่ากับพี่พี่เวลสามเว้ยเอ้ยตายดิไปตายไปดิเอ้ยโถเอ้ยนึกว่าจะแน่แดกเต่าโชว์แดกไม่โดนอืมขอกินหน่อยเต่างอมงอมฉันต้องการไอ้อัญมณีเอาไปอัปเกรดเฮ้ยมาผิดทางไปทางนู้นไปฮะบุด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 อืม See you later อ๋อมาดิอยู่ไหนเดี๋ยวระหว่างทางแดกโชว์ไปมาดิจระเข้กูเจอมึงละภารกิจแดกจระเข้นะฮะอะไรวะมึงยังซ่ากูอีกนะมึงยังซ่ากูไม่เลิกนะมึงยังซ่ากูไม่เลิกนะปลาจระเข้เออมันชื่อมันชื่อปลาจระเข้คุณผู้ชมแล้วก็มีจระเข้เวลสิบห้าอยู่ตรงนี้มาดิมาดิมาดิเวลสิบห้าเวลสิบห้าเหรอเวลสิบห้าเหรออืมแดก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 มาดิมาดิโอ้ยอืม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 มาดิมาเดมาเดมาดิกูห้าวกูห้าวโอ้ยกูห้าวเป้งกูห้าวแดกจระเข้เอาเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดไอ้เชี่ยจระเข้ไอ้เชี่ยลูกมันอย่างเยอะแดกเต่าแดกเต่าหิวเลือดแดกเต่าเพื่อหิวเลือดแดกปลาแล้วอืมกูแดกจระเข้แม่งทุกตัวมาดิมาดิถิ่นมึงเหรอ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 อืมแดกจระเข้อืมแดกจระเข้มาดิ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 อืมโดดงับอืมตายหมดอะจังหวะนี้จังหวะนี้กูแดกจระเข้โอ้ยโอ้ยอุ้ยแรงว่ะแรงแรงเหรอแรงแรงเหรอแรงเหรอหนีก่อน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 หุ้ยอะไรอะเข้ายังไงโดดไปแล้ววะหุ้ยตัวอะไรวะเปิดของปุ้ม
The predatory scavenger is often quite content to dine on whatever Wastes fall to the ocean.
นี่นั่นก็จระเข้นี่วะ อยู่ที่ไหนวะตอนนี้ เปิด map เปิด map เปิด map ก่อน
A local critic once wrote that Amos Beauregard was the Rodin of the Bayou.
อือหือ เปิด map ครับตอนนี้ โอ้
But Beauregard was functionally illiterate and had no idea who Rodin was.
โอ้รูป ปั้นจระเข้เหรอ ดิมาดิมันติดเหรอ ติดเหรอ ติดเอามิดมิดมิดหมดเลยเอาทำทำอะไรทำอะไรเอ้าเอ้าเอ้ากูตาย
Life can be nasty. County Administrator
เออคุณผู้ชม
The lack of effectiveness piecemeal technocratic solutions here
มาเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ เอาเป็นว่าสำหรับ ใครที่สนใจนะครับ
will only be solved with more piecemeal technocratic solutions.
อยากเป็น ฉลาม น่ารักน่ารัก <laughs> ฉลามดุร้ายนะครับ ก็แนะนำเลยเกมนี้นะครับ เกม Maneater สำหรับวันนี้ผมเดย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกมนี้คงไม่เหมาะกับผมนะคุณผู้ชม เล่นแบบงงๆ เล่นแบบมึนๆ เอาเป็นว่าใครสนใจก็มาเล่นตามผมได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม